ขอต้อนรับเข้าสู่ BLS Tip ผมภาวิกิมปทุม
ผมเน็ตสินธนันท์ครับคุณแพทวันนี้เราจะมาคุยกันว่า จุดที่ต้องโฟกัสของงบการเงินเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
คืออ่านงบการเงินใช่ไหม
โอ้มันเยอะไงมันใหญ่
เราจะอยากรู้ว่าจุดไหนฮะ
ใช่ครับ
ลุยกันเลยลุยกันเลย
เอาสั้นๆแบบนี้เลยนะครับจริงๆในงบการเงินนะครับของบริษัทเนี่ยที่เขาส่งเข้ามาที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อ่า อืม
มันก็จะมีหลายงบแต่โฟกัสหลักๆและกันเราเป็นผู้ถือหุ้นเพราะนั้นก็จะดู2งบก็คืองบแสดงสถานะการเงินแล้วก็งบกำไรขาดทุน
อ่า
นะครับสิ่งที่ดูเอาว่าผมโฟกัสไปเลยแล้วกันคุณจะไปเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม
ส่วนของเจ้าของเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่
งบดุล
งบดุล
งบแซงสถานะการเงินเนี่ยงบดุลหรือ balance sheet ตัวเนี้ย
ครับผม
สิ่งที่สำคัญนะเราดูส่วนของเจ้าของ
อ่ะมันบอกอะไรบ้างคุณแพท
มีคนถามผมอย่างนี้นะครับเราวงลงวงให้ดูแล้วนะส่วนของเจ้าของเนี่ยมีคนถามว่าหุ้น10เด้งดูยังไง
ครับผม
ส่วนของเจ้าของต้องโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
พอเวลาเขาเรียกว่าทำธุรกิจแล้วใช่ไหม
ใช่
มีกำไรถ้าไม่ปันผลออกไปก็ต้องใส่เข้ามาในส่วนของเจ้าของนะครับ
ตัวที่ต้องระวังคือบริษัทที่หนี้สินเยอะๆ
อืม
ถ้าคุณซื้อเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่ตัวนี้อาจจะเพิ่มทุน
อืม
พอเพิ่มทุนปั๊บคุณเสียตังค์เพิ่มคือเสียประโยชน์
ครับ
นะครับและบริษัทที่ดีเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยต้องมีคุณภาพ
ใช่
พอสินทรัพย์มีคุณภาพเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยไปสู่อีกงบหนึ่งที่ดี
อืม
นะครับงบที่ดีอีกอันหนึ่งก็คืองบกำไรขาดทุนอันนี้ดู
อันนี้เขาเรียกว่าดูความเก่ง
ความเก่งของผู้บริหาร
ใช่ทำกำไรให้เราหรือเปล่าให้เงินไปแล้วใช่ไหมคุณแพทอ่ะเพราะนั้นกำไรที่เรามักจะดูกันสุดท้ายก็เขาเรียกว่ากำไรสุทธิ
คือยิงบรรทัดสุดท้ายเนี่ยสำคัญ
อืม
นะครับพอได้กำไรสุทธิมาแล้วเนี่ยบริษัทก็จะจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นใช่ไหมส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็กลับมารวมในส่วนของเจ้าของ
อืม ใช่ ถูกต้อง
ดังนั้นพอส่วนของเจ้าของโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้หุ้นตัวนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนี่
โอ้นี่ดูแบบง่ายๆสองงบนี้
ความสัมพันธ์กันถูกปะ
ได้เลย
ใช่ใช่มันมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจเขาเรียกว่าสัดส่วนแบบนี้แล้ว
ครับ
เราก็ไปทำสัดส่วนเขาเรียกว่าเป็น financial ratio ได้นะครับเราอัตราส่วนทางการเงินอีกตัวหนึ่งที่มักจะนิยมใช้กันก็เขาเรียกว่า ROE
อันเนี้ยคุณได้ยินวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไหม
ครับ
ว่าบริษัทที่ดีดูที่ ROE
อืม
ROE เนี่ยคือตัวผลตอบแทนเนี่ยเทียบกับส่วนของเจ้าของ
อืม
นะครับถ้าบริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิเยอะๆเทียบกับส่วนของเจ้าของเนี่ยถือบริษัทเนี่ยดี
ครับ อ่า
นะครับคือเอาของคุณปู่อะวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าบริษัทเนี่ยมี ROE เนี่ย 15% ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะ
อืม ครับ
เป็นบริษัทที่ดี
โอ้นะครับความหมายของมันก็คือคุณให้เงินเนี่ยคุณเป็นเจ้าของใช่ไหมให้เงินไป100 บาทเมื่อกี้คุณแพทบอกว่า 15% ดีก็คือบริษัทเนี่ยสามารถทำกำไรให้เรา15 บาท
ใช่ใช่
หลักการแบบนั้นเลยมันมีไหมแบบให้ไป100 บาททำกำไรได้สัก30 บาท
มี
มีด้วย ถ้าเกิดคุณหาเหล่านี้เจอนี่น่าลงทุนไหม
มันก็จะกลายเป็นหุ้นที่เติบโตไงเป็นหุ้น
ใช่
growth stock ที่น่าสนใจ
อันนี้คือในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเราใช้
นะครับ
ROE เข้ามาประกอบอ่ะอีกตัวหนึ่งถือหุ้นแล้วอยากได้อะไร
อันนี้เงินปันผล
ครับ
เหมาะกับนักทุนระยะยาว
อืม
นะครับตัวนี้เราต้องเทียบเงินปันผลกับราคาหุ้นที่เราซื้อ
อืม
ยกตัวอย่างสมมติเงินปันผลหุ้นละ1บาทเราซื้อหุ้นมา10บาท
ครับ ก็ปันผลประมาณ 10%
10% เทียบกับอะไรก็เทียบกับว่าคุณเอาไปเทียบว่าวันนี้คุณเอาเงินไปฝากธนาคารได้เท่าไหร่
อืม อืม
คุณเอาไปลงทุนอะไรก็ตามได้เท่าไหร่
ใช่
ตรงนี้เป็นตัวเทียบกันเลยว่าเงินตรงนี้ลงทุนแล้วคุ้มหรือเปล่าในฐานะนักทุนระยะยาว
ครับแต่ถ้าเกิดเงินปันผลเขาบอกเมื่อกี้อย่างคุณแพทย์บอกว่า
นะครับ
10%
ครับ
แล้วมันจะได้ 10% ทุกปีไหมเนี่ยมันดูตรงไหนของงบการเงิน ก็ดูตรงที่กำไรสุทธิใช่ไหม
ก็อยู่ที่ว่ากำไรสุทธิเติบโตไหม
อืม
ถ้าเติบโตเนี่ยเงินปันผลก็มักจะโตตามคุณเนท
ครับแต่ถ้าเกิดไม่เติบโตล่ะ
นะครับ ถ้าไม่เติบโตก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะ
เงินปันผลก็อาจจะน้อยลงได้
ก็อาจจะน้อยลงได้
นะครับเพราะนั้นก็อันนี้
นะครับ
relate กับงบการเงินในส่วนของกำไรสุทธินะครับจริงๆเนี่ยอย่างเมื่อกี้หน้าแรกเนี่ยมันมีงบหลายๆส่วนนะมีคำหลายๆคำนะที่เราพูดถึงกันนะครับอยากเรียนรู้ต่อไปที่ไหนดีคุณแพท
ครับ คือจริงๆเราสอนลึกกว่านี้นะครับอันนี้คืออยากจะให้เห็นว่างบการเงินไม่ได้ยุ่งยากทุกงบมีความสัมพันธ์กัน
อืม อืม ครับ
งบดุลเป็นตัวบอกฐานะของกิจการกิจการมีฐานะไหมเจอวิกฤตผ่านได้ไหม
ครับ อืม
งบกำไรขาดทุนเป็นตัวบอกความสามารถของผู้บริหารว่าสามารถทำกำไรและเติบโตได้ไหม
ครับ
ถูกไหมและอัตราส่วนต่างๆก็เทียบว่าเราเอาเงินมาลงตรงนี้คุ้มหรือไม่คุ้ม
ใช่
นะครับอยากติดตามเพิ่มเติมเนี่ยคลิปง่ายๆเราสอนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube นะครับตามใช่แล้ว
ของพวกเรา นะครับก็ www.youtube.com นะครับ /บัวหลวงเซกนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยแนะนำว่าอย่าลืมกดติดตามเพราะว่าเรามีการอัปเดตคลิปความรู้เรื่องการลงทุนดีๆตลอดเวลา
ครับ
นะ
นอกจากความรู้ดีๆเรามีทั้งเครื่องมือทูต่างๆเช่นที่เราคุยกันไปนะทำไงเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เราไม่ติดหุ้นอีกต่อไป
ครับ
โอ้โห นะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามพวกเรากัน
ครับผม
นะครับแล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่
Follow Facebook Twitter Subscribe YouTube หรือ Scan Me แล้วพบกันนะครับ